กินแบบไกลๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
แกะมัน แกะมันอยู่เลย
คุยเจียวเลยนี่อ๋อนี่ มึงได้พี่น้องเด้อนี่
อืม
อืม สวัสดีมื้อนี้สวัสดีเนาะเออมื้อนี้มาพบกับ
สบายดี
PKS Michael คือเก่าเนาะเออมื้อนี้เฮามาเฮ็ด หอยแครงปิ้งกินเพิ่นว่าเด้
ปิ้งหอยแครง
เออปิ้งหอยแครงนั่นแหละ
เก็บโจบ่มาเนาะ
นี่ก็ สถานที่ก็เฮือนเฮาเองเนาะ กำลังเฮ็ดการก่อสร้าง ยังบ่แล้วซ้ำพุ่น ยังเทคันไดอยู่หลังพุ่นนะ เอาเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ สุกแล้วพี่น้อง
หอย
เอ้าโอ้ จักสิเว้าไทยเวียงจักสิเว้าไทยอัตตปือ
เอาไป
ตายแล้วเออ
ปนกันเนาะ
เออเว้าปนกันเลย เออหั่นแหละ <laughs> เนาะโอ้ยฮ้อน ฮ้อนๆเลยพี่น้อง
เก็บติดหอยเนาะ
อ๋อจะสิเป็นจังได
โจกอะ ติดหอยตามมาเนี่ย
เทพก็บ่มาโจ๊กก็บ่มา แล้วไปอยู่ใจได้เบิดละ โอ้ ใหญ่แฮงพี่น้องฮ้อนอีก
แล้ว
โซ่โซ่
นะป้า
ฮ้อนฮ้อน
นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่พี่น้องป้า ฮ้อนๆเลยนี่
เอา
คุยเจียวเนาะพี่นะ
โอ้
พี่นะป้า
คักมือนี่คักคักเลย
เจียวขุ่นๆเหนียวๆเนาะพี่น้องเนาะพี่นะ พี่นะ นี่
เอาไปละ
อืม
จะได้ รสชาติ
คักๆออกมาเลยแดง อืม
อู้ฮ้อน นี่เนาะ
คักไรพี่น้องโดนแล้วบ่ได้กินแนวนี้ อืม
เอาได้นี่เอาได้นี่
เชียร์กีเอาละ อืม
เนาะ
แล้วเชียว
ครับ
อืม เราพี่น้องเนาะมากินแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง หอดพี่ จุ้ยซ้ำกับปั่นเนาะอีกหน่อยหนึ่งเอ้ย ดู เกือบเนาะ เอาคลิปนี้ก็เบาซับไปซับมาเนาะระหว่างอัตตปือกับเวียงจันทน์เนาะ เจ็บหัวนำตัวเองกัน
อาปากละได้ด้วย
โอ้ เออเออฮอต เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อควันนะ ยังมันฮ้อนอีดี
โอ้ย
ออกจากเตา เออโอ้ย ที่ฟ้าวกิน
มันร้อนมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ฟ้าวกินฟ้าวว่าวนี่บ่แม่นหยังเด้ หิวพี่น้องเอ้ย หิวแห้ง
เนี่ย
อ๋อเจียวนี่ เฮ็ดเองเนาะขุ่นๆเหนียวๆแสบๆเลยนี่ อืม
อ่าเปลี่ยนกันเนี่ย
อืม
เนี่ย
เฮาบ่มีไม้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ซื้อไม้เฮาก็ ซื้อได้เนาะ <laughs> เพราะว่าคันว่ามีไม้นี่โอ้ยเสียงยำนี่ควบควบควบแบบเบาเท้าเบาบ่ไหลบ่แล้วเพิ่นกินเนาะ
ทุนยังบ่ทันมี
อืมเฮายังบ่มีทุนหลายพี่น้องเอ้ย เฮายังงบหน่อยอยู่ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ซื้อไม้เฮาแหน่เนาะไม้บ่ยากอะไรเนาะไม้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย อืม
ถึงว่าเฮาสิกินหอยแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ติดหอยเนาะ
บ่ได้ติดหอยแต่ติดติดอันนี้แหละ อ๋อพี่น้อง ตัวนี้ มันบ่อาเนาะแต่มันสุกแล้ว โอ้ยฮ้อน อืม จัดไปอีกตัวใหญ่เห็นบ่พี่น้องมีขอนเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นบ่เนาะ
อยู่ในหม้อยังบ่ละลายเนาะ
อืม โอ้
เห็นบ่
เต็ม เต็มถือมาสองเสี่ยวนางกินเนาะ เนาะพี่น้อง
ชิวๆยามแลง
อืม อืม อืม
บักหน่อยนี่ได้แล้วบ่
อืม อืม แรงคุยเกลียวจักบาทอืม อืม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้
อืมพี่น้อง นายสร้างเขาเมื่อไรพี่น้องเอ้ยเห็นเรากินหิวข้าวเพิ่นว่าเมื่อไร
อดบ่ได้
โอ้ เข้ากันได้เนาะ อ๋อมันก็เป็นโมงเลิกเวียกเนาะสี่ห้าโมงแล้ว เป็นโมงเวียกเพิ่นเลิกแล้ว เมื่อหาลูกหาเมียเพิ่นแล้วบัดนี้
อืม
บ้าสิแก้จังได๋บัดตัวนี้
มันขี้ดื้อนะ
ถ้าถ้ามันเย็นก็เนาะตัวนี้เนาะจะสิแก้เนาะมันบ่อาปากเนาะ
เออ
เอาลงอีกโลเจนี่โอ้ ป้าพวกนี้บ่อาปากเว้ยแก้ปากมันก่อนเด้อจะสิเอาลงจะเอาลงเด้อ
เนาะ แซ่บๆพี่น้องมันนี่แซ่บๆ
พี่น้องเอ้ย หอนแห้งเนาะ
อืม อืมมันง่ายๆ
หอยตัวใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่อยู่ชั้นหน้าเจสันเนาะ อืมอืม อืม เอาขี้ดินออกก่อนนะมันก็มีขี้ดินในป่นหอยแครง นุ่นโยนเขาได้กินทีหนึ่งพี่น้อง ถ้ามีโอกาสถ้าว่า โควิดเนาะหยุดสักอะไรพวกโควิดเนาะ เศร้าระบาดหยุดระบาดอาหารทะเลเขามาในประเทศเขาเนาะ ก็สิเฮ็ดคลิปกินอาหารทะเล ถ้ามีทุนนะฮะ
อืม
อืม
ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์เฮาก็
อืม
ได้เนาะ
อืม อืมอืม
แสบร้ายมึง
ภายในเฮียน้องถาพี่น้อง อืม ลืมแล้วพี่น้องเนาะก่อนที่ว่าสิเบิ่งพวกเฮาอะนะ สิเบิ่งจนไปฮอดจบมันนะ ฝากกดไลค์เนาะกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเฮาเนาะเออบ่กดก็ได้แชร์กดแต่ไลค์กับกด Subscribe เนาะนั่นแหละเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆเพิ่นว่า มีคนเบิ่งเฮาก็มีกำลังใจเนาะ พี่น้องเนาะคุยเจียวแบบพี่นะ คุยลงไปเลย นี่พี่น้อง กินแบบไกลๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
แกะมัน แกะมันมันนะ
คุยเจียวเลยนี่อ๋อนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
อืม
อืม
นี่ ให้ไปลองเบิ่งเลย
หมักแตงพี่น้องเอ้ย อืม อืมพี่
เห็นป่ะ อู้อายทวนๆเลยอาย
อืม
สุกแล้วมันก็แกะเนี่ย
เนาะโอ้เหียไปแล้ว
อาซัมพอดีพอดีนี่นะตัวนี้นี่ โอ้ใหญ่ขนาดตัวนี้
คุยมันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย อืม อืม
อ่ะ โซ่พักเขาเนี่ย
อืม
อืม
ผักลายพี่น้องเอ้ย แซ่บ
ตัวนี้มันแกะยาก
โดนบ่ได้กิน
อืมอืมโอ้ย
เออเอ้ย อันนี้ คลิปนี้เกิดมาได้กันยอมรับ เมื่อนั้นเนาะไม่เคยเลื่อนเฟซไป พอดีไปเห็นแม่ของ เจสันนี่แหล้วเนาะ โพสลงปิงห้อยแซ่บๆเพิ่นเออน้ำลายมันขึ้นแตกเลยจังว่านะ
ยากนะ
<laughs> เห็นหลายอย่างเลยพี่น้อง เลยว่ามื้อนี้ก็เลยว่าชวนเจสันมาจัดอีกเนาะ เจสันก็เลยได้กินห้อยตลอด อืม อืม อืมโหป้าพี่น้อง เบิ่ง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 เอาเบิ่งเอานี่
ขวด
อ๋อสุดยอดเลย บ่ฮู้ว่ากล้องสิโฟกัสบ่โฟกัสบ่พี่น้อง อืมสุดยอดพี่น้องต้มใหญ่
เข้าปลาโดนไรมันใหม่หัวในเลย
แม่น
เออฮอต
ต้องปลาด้วยอะไรเชียวมันกาว่ามันสุกแล้วเอาเหรอเชียว
มันฮอตมันฮอตเนาะมันฮอต
บ่ซั่นเสียดายเนาะตัวใหญ่ๆมันหดลงหน่อยเบิดพี่น้อง
นี่
เริ่มแน่นละ <coughs> ป้า โตโคตรใหญ่คำใหญ่ๆ ขุยหลายๆเนาะเจียวนี่เจียวแซ่บๆเจียวเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย อ๋อหน่อยแต๊กๆๆๆๆๆคุณนะครับ อืม
เปลี่ยนกูเนี่ย
อืม
นี่ อืมหน่อยแตกๆคือกัน
อืม
อืม ผมหอยพี่น้องเลย
ช่วงนี้คลิปก็บ่ได้เฮ็ดลงนะพี่น้องโอ้เป็นจังได๋คือว่า คิดฮอดกันอยู่บ่ว่าช่วงนี้ คลิปกินเนาะบ่ได้เฮ็ดดนละ หาก็มาเฮ็ดมื้อนี้คลิปกินนี่
ฮ้อน
หลายเดือนแล้วเราบ่ได้เฮ็ดคลิปกินเนาะ อืมหาก็มาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
หอยแห่
โอ้พี่น้อง ดูนะน้ำห้อยน้ำห้อยหย่อยพี่น้องเอ้ย นะคุณเจียวขึ้นมานะป๊าด คุยขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย นะ อ๋อโอ้ยเหียเบิด อ่ะ
หอยอันนั้นถือไฟมันก็มีหนามเหมือนกันเหรอ
จักแหละ
เอ้ยฮ้อน
อืม
ฮ้อนฮ้อน
อืม
อื้อ
อืม
แกอยากขนาดนั้น มันแฮมันแฮ นี่พี่น้องชาวลาว หอย
หอยหน่องฉันหาเลยเฮ้ย แม่นเนาะ เอาบ่ไปบ่ไปนอกเลี้ยงเฮาบ่ไปแนวนั้น โลเลเลยโอ้เจสันนี่ พาเขาบอกโลโลเลย เอา
เย็นจวกจวก
มาตอนนี้ก็ไม่เกินก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แต่อันนี้เฮาก็สิกินไปต่อแหละกินไปซ้ำมันเบิดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยนั่งดินนั่งกินชิวๆกับนี่แหละเจสันนี่แหละเนาะ ที่แต่ว่าฝากกดไลค์เนาะกด Subscribe ให้พวกเฮาเนาะเป็น กำลังใจให้ไมเคิลเฮ็ดคลิปใหม่ๆอะนะกดกระดิ่งพร้อมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพราะว่า
อย่าลืม
มันจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะเวลาไมเคิลเอาคลิปใหม่ๆลงมันจะ เข้ามาเห็นเลย มันจะแจ้งเตือนทุกท่านเลยเนาะ ฝากทุกคนเนาะติดตามเนาะทางอ่าพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทาง หลายๆประเทศที่ว่าเบิ่งอยู่เนาะ วันนี้ก็ไปก่อนนะเนาะบา
พอกะ
ยเอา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 
ขอ ขอตัวกินหอยก่อน จะกินหอยก่อน
เอาหอยแหละหามึง
หอยบ่แพงดอกบ่คือหอยอันนั้นแพงโพด
หอยนี่มีแต่เช้าสิบหาเนาะหอยน่ะแสนหาบุญหอยเดียวเจสันเคยไปเนาะแสนไอ้เอ๊ะบ่เว้าเอ้ย บอกเลยอยู่ เนาะเออบ๊ายบายเนาะ
บาย